สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ หายหน้าหายตาไปสามวันนะครับ วันศุกร์นะครับพอดีว่ามีงานเอ่อเรียกว่างานอะไรเดีย คือมันจะเป็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับแล้วก็ทางเรียนเขาจัดการ ทำบุญใส่บาตรกันนะครับทำบุญใส่บาตรที่ที่โรงเรียนนะครับโอ้ย ขอไป <laughs> มองดูตัวเองแล้วในแล้วแบบ ทาแป้งแล้วมันมีแป้งติดอยู่หรือเปล่า <laughs> ขอไปครับ ก็เลยไม่ได้มาไลฟ์วันศุกร์นะครับก็ ข้ามมาเสาร์อาทิตย์ก็ติดธุระธุระทางบ้านเยอะมากเสาร์อาทิตย์ผมจะแทบไม่ค่อยว่างเลยนะครับเพราะว่าต้องดูแลทั้ง คุณแม่ด้วยนะครับแล้วก็ ที่บ้านก็สอนพิเศษด้วยนะครับคุณแฟนก็สอนพิเศษแล้วก็ คือมันก็จะเสียงดังหน่อย บ้านผมจะไม่ค่อยมันจะห้องทำงานจะติดกับห้องห้องที่เขาใช้เรียนหนังสือกัน ก็เลยไม่ได้ทำ หลายคนสังเกตว่าเอ๊ะทำไมช่วงหลังผมมาไลฟ์ที่ที่ที่ทำงานตลอดไม่ไลฟ์ที่บ้านเพราะที่บ้านมันค่อนข้างจะวุ่นวายแล้ว เพราะบางทีก็เดี๋ยวคนนั้นคนนี้คนนู้นอ่าถ้าใครอยู่เป็นครอบครัวจะจะเข้าใจว่าเออ มันจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดอะนะครับมันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ยกเว้นกรณีที่ไปบอกเขาไว้ คือถ้าเป็นช่วงสอนออนไลน์ผมก็จะบอกเขาไว้นะครับว่าโอเคช่วงนี้สอนออนไลน์นะขอเวลาสองชั่วโมงเพื่อสอนอะไรเงี้ย นะครับอันนี้เขาก็จะเข้าใจแต่นี่คือ ไลฟ์เราก็ไม่ได้บอกเวลาเราไม่รู้ว่าเราจะออกเวลาไหนไงนะครับ อืมพอดีมีพอดีมีไลน์เข้าครับ <laughs> ก็เลยเงยหน้าอ่ะโอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่าอารัมภบทมานานแล้ว นะครับ วันนี้เป็นเลขกลุ่ม สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่สี่ ผมตั้งชื่อว่าเป็นเจ้าความคิดผู้จริงจังเพราะฉะนั้นความเด่นของเลขนี้จึงอยู่ที่แนวความคิดและการตัดสินใจเขาเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาดมากแล้วก็ตัดสินใจค่อนข้างจะ ชัดเจน ยังไงอย่างนั้นนะครับแต่ว่าจะมีข้อดีตรงที่ถ้าเป็นสี่อ่าเจ็ดเจ็ดสี่เนี่ยเขาจะคิดเร็ว คิดแล้วก็ คิด ไอเดียต่างๆเนี่ยออกมาได้เร็วคิดเร็วมากเพราะว่ามันสี่เนาะเป็นเรื่องของความคิดอยู่แล้วความคิดที่มันรวดเร็วอยู่แล้วแต่ว่าการที่เขาจะกลั่นกรองออกไปให้คนอื่นเข้าใจได้เนี่ยมันค่อนข้างนานเพราะเขาถึงจะคิดได้เร็วก็จริงแต่ว่ารายละเอียดดีเทลเขาต้องใส่ให้มันเต็มก่อนที่เขาจะไปนำเสนอใคร นะครับ แล้วก็กลับกันถ้าเป็นสี่เจ็ดเจ็ดแน่นอนคนนี้ คิด อืมจะถามว่าบอกว่าช้าไหม คือมันจะมีเลขเจ็ดเนี่ยมันจะมีความช้าอยู่ตรงที่ว่าแน่นอนมันคิดนานแต่ว่า มันจะมีเมนหลักๆอยู่แค่เรื่องที่เขาคิดสมมุติว่าเขาจะคิดเรื่องของสมมติจะทำข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเขาจะคิดแต่เรื่องคณิตศาสตร์แบบจริงๆจังๆเราเข้าใจเมนเขาได้ว่าอ๋อตอนนี้เขาคิดเรื่องนี้อยู่ จะสอบวิชานี้เขาคิดแต่เรื่องนี้จะไม่มีคิดวิชาอื่นเลยจะคิดแต่วิชาเนี้ย นึกออกใช่ไหมครับคือก็จะมีเมนหลักๆหรือถ้าใครเกี่ยวกับเรื่องค้าขายก็คิดแต่เรื่องค้าขายจะไม่มีเรื่องแบบว่าครอบครัวเรื่องไปเที่ยวเรื่องอะไรคือคิดเรื่องไหนเรื่องนั้น เป็นหลักแล้วก็จูจริงจังข้อดีของสี่เจ็ดเจ็ดก็คือ เด็ดขาด แต่ว่าอีกข้อดีอย่างหนึ่งแต่ว่า ถึงเขาจะจริงจังหรือว่าเขาจะมีอะไรที่ชัดเจนตรงนี้แล้ว เวลาที่เขาจะนำเสนอมันมีสีด้านหน้าทำให้เขาสื่อสารได้เพราะว่าความชัดเจนของเขามันมันทำให้คนอื่นเข้าใจได้ง่าย ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นเจ็ดสี่สี่อย่างที่บอกคิดเร็วแต่ว่าวิธีการนะ จะช้านิดนึงจะถ่ายทอดอะไรต้องแบบต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้จะมีความ หลายคนยังบอกว่าสี่เจ็ดเจ็ดน่าจะเป๊ะกว่าคือมันเป๊ะตั้งแต่ความคิดอยู่แล้วแต่พอนำเสนอมาดูมันดูแบบโอเคเข้าใจได้นะครับแต่ถ้าเป็น อ่าเจ็ดเจ็ดสี่เนี่ย อ่าถ้าเป็นเอ้ย ถ้าเป็นสี่เจ็ดเจ็ด นะครับถ้าเป็นเอ้ยถ้าเป็นเจ็ดเจ็ดสี่เนี่ยแน่นอนถึงแม้จะคิดเร็วกว่าแต่ว่า รูปแบบอ่ะมันต่างกัน รูปแบบมันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือคนจะแบบก็เข้าใจแหละแต่แบบ เฮ้ยมันไม่มีไปทางอื่นเลยเหรอ <laughs> อะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมแนวทางมันจะมันจะต่างกันนิดนึงตอนที่การตัดสินใจแต่ว่าทั้งคู่การันตีว่าเป็นคนที่ จริงจังมากจริงจังมากทั้งคู่นะครับเพราะมีเจ็ดเจ็ดยังไงก็ต้องจริงจังอยู่แล้วแนวคิดเพราะฉะนั้นถามว่าติดเครียดไหมแน่นอนมันต้องมีก็คนคิดอ่ะ ก็ต้องคนคิดก็อาจจะมีเครียดมีจริงจังทุกเรื่องอ่ะนะครับมันก็ต้องมันก็ต้องแลกกันอ่ะ แต่ถ้าถามว่าถ้าคนคิดแบบนี้แล้วให้เขาไปวางแผนทำอะไรมันทำได้ดีไหมก็ทำได้ดีนะครับ อืมบางคนจะมองแต่ว่าต้องมีเลขห้าผมว่าเลขเจ็ดเนี่ยแหละคือเลขที่จริงจังที่สุดจริงจังกว่าเลขห้า เพราะถ้าเกิดว่าเลขห้าคือความรอบคอบเลขเจ็ดคือรายละเอียดทั้งอย่างทุกอย่าง นะครับนั่นแหละก็จะมันก็จะดูแบบ <coughs> แล้วแต่คนชอบอ่ะห้าก็ไม่ได้ช้านะถ้าเทียบกับเจ็ดแล้วเขาถึงบอกว่าให้เลี่ยงเลขเจ็ดเพราะมันเครียดแต่จริงๆแล้วข้อดีก็คือมันก็จริงจังที่สุดอ่ะ มันก็ชัดเจนที่สุดว่าเออจะเอาแนวทางนี้นะครับมันก็แล้วแต่คนชอบนะครับการจะเป็นอะไรถามว่าอารมณ์ร้อนไหม ก็ ถ้ามีใครไปกระทบกระแทกแรงๆอันเนี้ยก็ร้อนได้เพราะปกติเลขเจ็ดมันสองตัวมันก็เป็นธาตุไฟมันก็ ก็ร้อนได้ คือเตรียมร้อนอยู่แล้วอะแต่อย่าไปกระแทกไงถ้าไม่กระแทกก็จบไง <laughs> นึกออกใช่ไหม เออแต่ตัวเขาเองอ่ะในอย่างนี้คือถ้าเกิดว่า อย่างที่ผมบอกทุกคลิปว่าเลขมันบอกแนวทางแต่ถ้าเจ้าชะตาเป็นคนที่ รู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แน่นอนมันก็ไม่ร้อนครับ ยกเว้นกรณีที่เจ้าชะตาคิดแต่ว่าให้เลขมันนำฉันมีเลขนี้เลขมันต้องเป็นแบบนี้ อะไรนี้นู่นนี่นั่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็แน่นอนพอมีเลขนี้มันก็สะท้อนตรงตัวเขาก็จริงจังเขาก็ใจร้อนคือถ้าคือแบบว่าถ้าเราเอาเลขนำอะยังไงมันก็ร้อน เพราะว่ามันมีความร้อนอยู่แล้วในนั้นถึงแม้จะมีเลขสี่ที่เป็นธาตุน้ำมันก็ไม่ได้ใช่น้ำใหญ่อะ และบางทีถ้าเกิดว่าอารมณ์เนี่ยสมมติว่ามันมันไม่สามารถควบคุมได้มันค่อนข้างจะ พอพอสี่เจ็ดเลขมันขัดกันนึกออกไหมธาตุมันขัดกันปุ๊บมันก็กลายเป็นแบบอารมณ์ปรวนแปรได้ ถ้าเกิดว่าคุมไม่อยู่นะแต่ถ้าคุมอยู่คุมตัวเองอยู่เนี่ยมันจะกลายเป็นผ่อนหนักผ่อนเบาได้นี่คือลักษณะของเลขที่มันขัดกัน ไปทางดีคือ อารมณ์แปรปรวนไม่มั่นคงแต่ถ้าไปทางไอ้ไปทางไม่ดีคืออารมณ์แปรปรวนไม่มั่นคงแต่ถ้าไปทางดีนะขออภัยพูดผิดนะครับแต่ถ้าไปทางดีคือรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา นี่คือบางคนบอกว่าคู่เลขมันขัดกันไม่ดี แต่แต่ลองมองอีกมุมหนึ่งไง นะครับให้เจ้าชะตาเป็นตัวกำหนดนะไม่ได้ให้ตัวเลขเป็นตัวกำหนด เพราะว่าเลขไปสองทางอยู่แล้วถ้าทางดีก็คืออ่ะผ่อนหนักผ่อนเบาถ้าทางไม่ดีก็คือ อารมณ์แปรปรวนขึ้นลงไม่แน่นอน ในลักษณะของเลขมันขัดกันนะอันนี้อันนี้บอกในทางชั้นเรียนน่าจะเข้าใจแล้วแต่ทาง YouTube ผมไม่แน่ใจว่าเข้าใจหรือเปล่านะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือ พอมันเด่นเรื่องเนี้ยเรื่องแนวคิดอะต้องเข้าใจว่าเออโอเคมันใจร้อนไหมก็มีร้อนแต่ถ้าคุมได้มันก็เป็นคนจริงจังนะเป็นคนจริงจังต้องชัดเจนต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อ่าคนอื่นมาก็ ไม่ได้ต้องอย่างนี้เท่านั้นครับอะไรเงี้ยคือถ้าใจเย็นก็จะมีครับครับอะไรที่แบบต้องลงท้ายนึกออกใช่ไหมเออแต่ถ้าใจร้อนคือไม่ได้ต้องเอาแบบชั้นอย่างนั้นอะไรเงี้ยมันก็จะยากหน่อย นะคุณท่านบอกเจ็ดละเอียดสุดนะใช่ครับเจ็ดละเอียดสุดแล้วนะครับ อ่ะ โอเคเรื่องต่อไปวิธีการทำงาน มันก็สืบเนื่องมาจากแนวความคิดที่เขาเป็นคนจริงจังแบบนี้วิธีการทำงานเขาจึงเป็นคนที่ละเอียดมาก แต่ข้อดีมันมีเจ็ดมันมีสี่ตรงนั้นพอมันมีสี่ปุ๊บทำให้วิธีการที่เขาจะนำเสนอใครเนี่ย มันมีรูปแบบออกมาที่เข้าถึงคนอื่นได้มันมีการสื่อสารเข้ามาว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นได้ แต่คนที่ทำงานร่วมกับเขาต้องจริงจังกับเขาด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่าคุณปล่อยปละละเลยเห็นเขาทำงานเก่งแล้วคุณจะแบบว่า โยนงานให้เขาเขาไม่สนใจคุณนะ <laughs> เขาเขาก็ไปของเขาเลยนะ เพราะฉะนั้น ทำงานกับคนที่มีเลขนี้ข้อดีคืองานคุณเสร็จแน่เป็นรูปแบบชัดเจนแน่แต่ถ้าข้อด้อยคือมัน มันก็ต้องเหนื่อยไปกับเขาอ่ะ อืม แต่ถ้าตัวเขาเองถามว่าดีไหมถ้าเขาทำงานเกี่ยวกับพวกอ่าเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับอ่าอะไรที่มัน ทำงานหนักๆยากๆอ่ะ เขาทำได้ดีเกษตรกรหรือว่า อ่าจะเป็นคนที่ทำโครงการที่มันบิ๊กโปรเจกต์จริงๆอ่ะโอเค เนี่ยทำได้โหในในเลขคู่ทั้งสองคู่เนี่ยงานมีแต่ชิ้นบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยครับไม่ไม่มีชิ้น ไม่มีชิ้นเล็กๆเลย แต่ถ้าเขาถามถ้าถามว่าเขาทำชิ้นเล็กได้ไหมได้ครับ แต่มันจะช้าหน่อยเพราะว่าเขาจะเป็นคนคนค่อนข้างละเอียดนะ แต่ถ้าทำ big project คือเขาคิดแผนมาเป็นปีแล้วเขาก็ทำเลยอ๋อลืมบอกไปว่า ข้อดีของคนที่มีเลขที่แบบ big project แบบนี้คือ บางคนจะมองว่าเขาช้านะแต่เขาวางแผนไว้ แต่พอเขาลงมือทำหมายถึงว่านั่นคือเขาคิดมาแล้วนะเขาลงมือทำมันก็ไม่ได้ช้าเพราะว่าเขาทำตามแผนไงนึกออกใช่ไหมเออแผนเขาทำมาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลย แล้วไม่มีปรับไม่มีเปลี่ยนไม่มีเพราะเขาคิดมาดีแล้ว นึกออกใช่ไหมเออแล้วจะเราจะเป็นแบบนั้นบางคนนะชอบคิดว่าโอ้ยช้านู่นนี่นะคือถ้าเรื่องเฉพาะหน้าเนี่ยมันช้า ถ้ามันต้องพลิกแพลงเฉพาะหน้าเนี่ยมันช้า แต่ถ้าแบบว่าบอกให้เขาอาทำเรื่องนี้นะ ใช้เวลาเท่านี้นะเขาจะเขาจะคิดมาก่อนละ กะเกณฑ์มาทำแล้วก็ค่อยทำ มันก็ไม่ได้ช้านะครับ เราต้องมองแบบนี้เราไม่ใช่จะไปมองแบบว่าเอ้ย เลขมันช้ามันก็ต้องช้าคือมันต้องมันไม่มีเลขไหน perfect อย่างพวกที่แบบว่าเร็วๆคิดเฉพาะหน้าได้ดี ก็ลงมือทำปฏิบัติรายละเอียด ลงลึกก็สู้เลขพวกนี้ไม่ได้ มันก็สะท้อนต่างกันนึกออกใช่ไหมเออก็จะประมาณนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ แน่นอนครับเหนื่อยเพราะว่าค่อนข้างจะอดทนมีความอดทนสูงเหมือนกันนะครับ อ่าเรื่องต่อไปเรื่องบุคลิกภายนอกอืมถามว่าดูอย่างแรกคือผมว่าเป็นคนจริงจังนะ ดูดุไหม พอดีถ้าเป็นเจ็ดเจ็ดเนี่ยมันดูเงียบๆดุๆก็จริงแต่ว่าแต่ถ้ามันพอมีสี่ปุ๊บแต่ไม่สี่เจ็ดเจ็ดเงี้ยหรือเจ็ดเจ็ดสี่เงี้ยพอมีสี่ร่วมด้วยปุ๊บ อย่างน้อยๆเขาสามารถเข้าถึงคนอื่นได้ ได้ในระดับหนึ่งนะครับ คือเข้าแบบชัดเจนเข้าแบบเหมือนน่าเชื่อถือบุคลิกดูน่าเชื่อถือแต่งตัวภูมิฐานอะลักษณะประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็ ไม่ได้ดุมาก ไม่ได้ดุมากแค่แค่ดูจริงจังนะครับ ประมาณนี้นะ เรื่องต่อไปเรื่องของความรักแน่นอนว่าเขาเป็นคนที่วางแผนอะไรในการเข้า เรื่อง เขาเรียกว่าอะไรจริงจังทุกเรื่องอ่ะพอเป็นเรื่องความรักเขาเลยแบบรักใครเขาก็รักจริงนะครับ อาจจะดูไม่โรแมนติก แต่ว่าเขาก็ใช้ความจริงใจในแลกกันเออฉันรักเธอก็รักกันไปนานๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จีบไม่ยากครับ จีบไม่ยากเพราะเขาพร้อมที่จะ ถ้าเขาชอบใครเขาก็พร้อมที่จะ เดินไปด้วยกันอยู่ตลอดนะครับ อืมแต่แต่เนื่องจากว่าจะเป็นคนที่ จู้จี้นิดนึงเพราะรายละเอียด detail เขาเยอะบางคนบอกว่าเอ้ยมันไม่ได้คิดเขาไม่ได้เป็นคนคิดเล็กคิดน้อยนะแต่เขามองรายละเอียด ถ้าถ้าเป็นแง่ไม่ดีแน่นอนมีความคิดเล็กคิดน้อยแต่ว่า ถ้ามองในแง่ดีของเขาที่เขาต้องละเอียดทุกเรื่องเพราะว่าเขาใส่ใจ ใส่ใจในคู่รักตัวเอง นึกออกใช่ไหม นะครับ แต่ก็อย่างว่าเรื่องของอารมณ์ถ้ามีอารมณ์ร้อนเนี่ยก็ก็รุนแรงเหมือนกัน นะก็ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับแต่ข้อดีอ่ะผมใส่ข้อดีไปก่อนก็คือเขาจริงจังเขารักใครเขารักจริงนั่นแหละแค่นั้นเลยนะครับ ส่วน เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของการเงิน สังเกตดูว่าคนเลขนี้เขาทำเกี่ยวกับเรื่องของงานบิ๊กโปรเจกต์ทั้งนั้นเลย หรือว่างานชิ้นใหญ่ๆแล้วมีรายละเอียดเยอะๆงานที่เขาทำค่อนข้างยาก ซึ่งถ้าเป็นถ้าถ้าผมมองในเรื่องของการเป็นลูกจ้างหรือการเราจ้างงานคนประเภทนี้ แน่นอนเราต้องต้องการความน่าเชื่อถือใช่ไหม เพราะว่าเงินที่เราจะไปลงทุนกับเขาเนี่ยมันเยอะ นี่แหละรายได้ของเขา นะเพราะนั้น ด้วยความเก่งที่เขาทำรายละเอียดหรือว่าจริงจังกับงานทุกอย่างตั้งแต่ เล็กยันใหญ่เนี่ย มันก็ทำให้รายได้มันก็มาจากตัวงานที่เขาทำ จริงจังนั่นแหละนะครับ เรื่องหาเงินก็ตามงานนะครับถ้างานได้ใหญ่ก็หาใหญ่ ส่วนเรื่องเก็บเงินผมมองว่าเขาเก็บเงินได้เก่งนะ เรื่องดีเทลเขาเยอะ จะต้องใช้จ่ายยังไงจะออกยังไงคือถ้าเขาเด่นเรื่องของความคิดแล้วเขาคิดก่อนใช้เสมอ แต่ถามว่ามีใช้ไหมก็มีบ้างครับมีบ้างแต่คิดตลอดว่าจะใช้อะไร มันก็เลยดูเหมือนว่าเออเขา ค่อนข้างจะมี เขาเรียกว่าอะไร รูปแบบการใช้จ่ายที่ มีความชัดเจนมันจะไม่ใช้ สุรุ่ยสุร่ายนะครับ <laughs> หนวดยาวเขาเรียกเขาไม่เรียกหนวดแจ็ค <laughs> หนวดอยู่ข้างบนอันนี้เรียกเขา <laughs> นะครับก็จริงๆผมว่าจะตัดแล้วล่ะพอดีเออ channel YouTube นะครับพอดีมีลูกศิษย์ในชั้นทัก ว่าเขามันยาว <laughs> นะครับ ว่าจะตัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแบบไม่มีเวลา <laughs> ไม่มีเวลานะครับต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับเก็บเงินอ่ะเรื่องเมื่อกี้เรื่องบอกว่าเก็บเงินโอเคนะครับหาเงินก็โอเคแต่ก็จะต้องอาศัยความขยันหน่อยนะ ต้องอาศัยความขยันหน่อยแล้วจะโอเคนะครับ อ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามน่าน่าจะตอบโจทย์ได้เนาะ คือสัปดาห์นี้มันจะทำงานไปถึงวันพุธผมอาจจะพูดถึงแค่วันพุธแล้วก็จะหยุดยาวแล้วเจอกันอีกทีก็วันที่สี่เดี๋ยววันพุธผมก็จะบอกรายละเอียดดีเทลอะไรต่างๆแล้วตอนนี้ก็มีคนทักมาหลังไมค์ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับบางทีผมก็อาจจะไม่ได้มาไลฟ์ไม่ได้มาให้ความรู้อะไรในชั้นเรียนเยอะเท่าไหร่นะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะ กราบขออภัยด้วยอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมานะครับทางชั้นเรียนแล้วก็ช่อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ